อ่านายช่างเพิ่นทำงานแหละ มื้อนี้กำลังได้ซักผ้าเพิ่นข้ามทาสี เพิ่นสิผสมปูน มักน้ำมันสิก้อนเนาะมันจะง่ายเนาะ อืมมักน้ำมันสิก้อนจะง่าย โอ้เพิ่นเฮ็ดคักขนาดนายช่างเพิ่นเฮ็ด หลายสั้นหลายหลืบขนาดเลย เฮ็ดถาดเฮ็ดถาดเพิ่นว่า อืมเพิ่นเฮ็ดซ่องอีกได้ จานเพิ่นเฮ็ดคักขนาด โอ้นายช่างเกาะเหล็กเกาะลัด แบบถาวรไปเลยโลดน้ำมันคงเลยโลด อืม คัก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  สอง พนักงานของอาจารย์สองพนักงานนี่จ้างหลายบ่ได้เพิ่นว่า รับงานถือได้นำวัดนำวาเอาแพงบ่ได้เฮ็ดบุญไปพอ อืม โปรดขาล่างแน่นหนาถาวรขนาดเลยเพิ่นเฮ็ด อืม หน่วยหน่วยต่อเติมของอาจารย์ เพิ่นโอ้คัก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  บ่ได้ใส่โม่ใส่เครื่องทุนแรงนะ ออกกำลังกายเองเลยโลดเพิ่นน่ะคัก อืม บ่ได้ใส่เครื่องทุนแรงออกกำลังกายในตัวเลยเพิ่นว่า กินข้าวแซ่บนอนหลับว่าซั่นออกกำลังกายจน <laughs> เออ อืม น่ะ ง่ายขนาดเพิ่นเฮ็ดสบายขนาดเลย น่าเคลียร์มาเลยโลด ว่าแม่นสิทาร้านได้นายช่างแน่นอนเลย อ่ามาเอาบุญนำกันเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อไปเห็นคลิปนี้ก็ได้ สู้ๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรง